ผมจะมาเล่นกลและสอนกลง่ายๆ ให้ผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ โอเค เรามี A อยู่ 4 ตัวนี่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  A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  อย่างงี้นะ A A A เออ อ่ะเอาลงไป กองละ3ใบ เออ อ่ะอย่างนี้นะครับ โอเค ก็จะเอาอันนี้มาตรงนี้นะครับ ก็คือ ทับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เออ ทับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็ทับกันไปเรื่อยๆ แค่นั้นยังไม่พอนะ เออ สับไปได้นะครับ ตัดไปตัดไปตัดไปเลย ตัดไปจนกว่าจะพอใจนะครับ เออ จากนั้นเสร็จเรามาดูนะเรา มันนั่นแล้วนะ มันมั่วกันหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้เรามาลงไพ่เป็นสี่กอง เออ นี่ เนี่ยสี่กองนี้นะครับ กองนี้มันจะไม่มี A เลย ไม่มี A เลย โอเค ไม่มี A เลย ไม่รู้อันนี้มีเปล่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่มี เอากองนี้ก่อนกองนี้ก็มันก็ไม่มี ไม่มี no A no A but A มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ <laughs> เออ มันเป็นไปได้ยังไง ทั้งที่เราสับ ทั้งที่เราเปลี่ยนอะไรอะไรกันแล้ว มันยังมาอีกนะครับ เออ มันแปลกนะครับ มันแปลก ไปดูในคลิปยาวนะ คลิปยาวมีสอน แต่ไม่ต้องสอนก็เล่นได้แล้วเนี่ย <laughs>